ได้รางวัลอะไรไปไปแล้วก็ไม่พอใจรับโทษนักคลินทร์นะครับ
โทษคนนี้นะฮะรางวัล
นักคลินทร์เป็นคนจัดรางวัลให้ทุกคน เขาเก่งเอาไว้ตัวเขาเองเขาเก่งเอาไว้ฮะเก่งไว้ที่เท่าไหร่ครับ เก่งไว้ที่หนึ่งด้วย
โอ้โห
นี่
เรามาคอยสมน้ำหน้าเขากันนะฮะ
ซึ่งนักคลินทร์นะครับ ก็อาทิตย์หน้านะก็จะเดินทางไปแข่งเอ้ยไม่แข่งดิเดินทางไปงานนะครับ อินโดนีเซียนะครับ ชิงแชมป์ประเทศอินโดนีเซียกับผมด้วยนะครับ วันเสาร์หน้านะครับเสาร์อาทิตย์หน้า
มีเพลงยังครับมีเพลงยังฮะ
เพลงเอาผมผมไปเป็นกรรมการครับ
อ๋อ เดี๋ยว พี ซี Server เปิดให้ครับ เอาละ Professional เขาก็จะเตรียมตัวเยอะหน่อยนะฮะ มี warm up บนเวทีอ่า เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าฝีมือของ Nakarin Thongboonnuang ในประเภทของ ไฟว์ เอ จะเป็นยังไงนะครับผม โอเค พร้อมไหมครับผู้เข้าแข่งขัน พร้อมแล้วนะครับกรรมการครับพร้อมอย่างครับผม เอาละกองเชียร์นครินทร์พร้อมไหมครับ เอาละครับ โอ้โห เอาเอาอีกทีไหมกองเชียร์นครินทร์พร้อมไหมครับ เอาละครับถ้าอย่างนั้นครับไปพบกับ Nakarin Thongboonnuang ในประเภทของ ไฟว์ เอ Division ครับ
อ๋ออยากเลย
Nakarin Thongboonnuang ครับผม เอาละ